ก่อนมันเป็นป่าเลยนะทำนาทำได้เฉพาะฝั่งนี้ฝั่งนู้นทำไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นที่ต่ำ น้ำท่วมทำยังไงให้พื้นที่เกิดประโยชน์มากสูงสุด
คือเฮาเฮ็ดในรูปแบบของโคกหนองนาเลยได้เนาะ
ครับผสมผสานมะพร้าวพันธุ์น้ำหอมก้นจีบบ้านแพ้วครับน้ำเนื้อเขาจะหอมไปปั่นมันจะละมุนเรากินไปรู้สึกมันมีความหอมเขารับซื้ออยู่ตลอด
คนมาซื้ออยู่สวนเลย
ครับลูก12 บาทขายเรื่อยๆถึงจะไม่ได้เป็นเงินก้อนใหญ่แต่ว่าเราได้อยู่ได้กินได้ใช้เหมือนกับเราลงทุนตรงนี้คือฝากธนาคารเงินก้อนที่เราลงทุนก็ประโยชน์กับพื้นที่ส่วนเงินดอกก็เราก็เก็บกินเก็บขายไปเรื่อยๆทุนก็ยังคงที่อยู่เหมือนเดิม
แต่ว่าดอกผลนี่ออกทุกวัน
ออกทุกวัน
โอ้เขาทายอยู่นะครับเด้อ
พื้นที่ทั้งหมด6ไร่กว่า300กว่าต้นครับทลายหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า20ลูกนั่นนี่
ครับ โอ้ต้นนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วดกเนี่ย
ทั้งกล้วยทั้งมะพร้าวอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ
โอ้นี่ส้นไม้ป่านะครับพี่น้อง
สวนไม้ป่าเพราะว่าไม้ป่านี่มันเป็นพืชที่ยั่งยืนมากประสบการณ์จริงครับลงมือทำจริงคิดว่ามันยั่งยืนที่สุดมีแหล่งอาหารเป็นของตัวเองตามความรู้สึกก็ตอบโจทย์มากเลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับเมื่อนี้วันนี้15มาเยี่ยมชมโคกหนองนาของพี่เสมนะครับเสี่ยเสมรถขุดพิกัดเราอยู่ที่บ้านศาลา ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ นี่จ้ะครับเจ้าของแปลงไว้ดีครับพี่เสมครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมขออนุญาตมาอัปเดตหน่อยนะพี่นะ
แล้วยินดีมากเลยครับวันนี้โอ้
สุดยอดเลยมะ
เกือบ 2 ปีแล้วเจอกันอีกรอบหนึ่งนะ
<laughs> ครบรอบจักปีครับไอ้แปลงนี่
ครบรอบปี
ทำมา
ใหม่นี้ก็5 ปี
5 ปีแล้ว
ครับ
โอ้บักพร้าวจักปีครับเนี่ย
มะพร้าวเรา ไม่ได้ปลูกพร้อมกันเนาะฝั่งนี้จะปลูกทีหลังแต่ด้านในอ่ะคือปลูกก่อน
ฝั่งนี้กี่ปีพี่
ฝั่งนี้น่าจะ3 ปีกว่า
3 ปีนิดๆ
ครับ
3 ปีนี่เป็นหน่วยปานนี่เปล่าครับ
ครับ
พันหยังครับเนี่ย
พันน้ำหอมก้นจีบบ้านแพ้วครับ
น้ำหอมก้นจีบ
ครับนี่สังเกตดูว่าก้นเขาจะแหลมแหลมจีบจีบ
เอ้ย แต่ดกมากเลยนะพี่เนาะ
<laughs> ดกมากเลยครับ
ความพิเศษของพันธุ์นี้เป็นไงพี่
คือน้ำเนื้อเขาจะ หอม
เนื้อหอมน้ำหอม
ครับ
สมซื่อเลย
ครับเวลาไปปั่นไปอะไรอย่างงี้มันจะให้ละมุนเวลาเรากินไปรู้สึกว่ามันมีความหอมอ่ะ
ครับผม
ครับ
เอาปลูกบักพร้าวทั้งหมดจากต้นเข้าไป
ทั้งหมดทั้งแปลงเลยเนาะรวมๆก็น่าจะประมาณ300กว่าต้นครับ
300 กว่าต้น
ครับ
จักไรครับพื้นที่
พื้นที่ทั้งหมด6ไร่กว่า
6 ไร่
ครับผม
6 ไร่นี่คือเฮาเฮ็ดแบบในรูปแบบของโคกหนองนาเลยได้เนาะ
ครับผสมผสาน
ครับผมก่อนหน้านั้น6
ปลูกยาง
ไร่นี่เฮ็ดหยังครับ
ทำนาครับ
6 ไร่เฮ็ดหน้า
ครับ
เฮ็ดหน้าได้เขาจักสอบเข้าไป
โอ้ตอนนั้นมันทำได้เฉพาะ ช่วง ฝั่งนี้เองครับฝั่งที่ฝั่งนู้นทำไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นที่ต่ำ น้ำท่วม
อ๋อ ว่าง่ายๆเป็นที่ลุ่ม
ครับใช่ที่ลุ่มต่ำครับ
ได้เนาะ ที่ลุ่มน้ำกระท่วมดู
ครับ
ไอ้ก็เลยมีไอเดียว่ามาเฮ็ดเป็นโคกหนองนา
ครับ
<laughs>
ทำยังไงให้พื้นที่เกิดประโยชน์มากสูงสุดเนี่ย
ครับ พอมาเฮ็ดแล้วตอบโจทย์บ่ครับไอ้
<laughs> ตามความรู้สึกก็ตอบโจทย์มากเลยครับ
ครับโอ้แค่3 ปีกว่าๆบักพร้าวมันเป็นหน่วยอย่างงามนี่ มันยางไปทางไหนมันก็มีแต่ของกินขึ้นสิได้เนาะ
ครับของกินของนี่เลยครับ
ครับ
ทั้งกล้วยทั้งมะพร้าว
ของกินเต็มสวนอันนี้ก็บักกอก
อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับผสมผสานกันไป
พูน่ะต้นนี่เบ้ ย มันดกทุกต้นเลยนะครับพี่น้องนี่ครับ
ดกครับ
อันนี้พันธุ์อะไรครับพี่
ก็พันธุ์เดียวกันครับ
พันธุ์เดียวกันบ่ครับ
ครับ
ว่าไง
ก็จะมีกลายพันธุ์ บางต้นครับมีกลายพันธุ์
ครับ
อย่างเช่นต้นนี้ปลูกพร้อมกันแต่เขายังกำลังจะออกจันทร์
อยู่ในนี่300กว่าต้นนี่เป็นสายพันธุ์เดียวกันหมดเลย
ครับ
ครับผมนี่ก็กล้วยก็ย่างงามเลยครับพี่น้องนี่กล้วยก็จักปีครับไอ้
กล้วยนี้ก็ตอนที่เบ่านิวมาก็นั่นแหละประมาณ2 ปีแล้วครับ
น่าจะ2 ปีกว่าแล้วนะพี่น้อง
ครับครับ
ยังให้ผลผลิตอยู่นะครับพี่น้องนะ หน่วยกับบักลาย นี่อีกต้นหนึ่งเบ้ยอลังการแห้งนะครับนี่ครับต้นนี้ก็3 ปีป่ะพี่
ใช่ครับ
3 ปี
ฝั่งนี้ปลูกหลังเพราะว่าเราไม่ได้ทำแบบ ทีเดียว
ครับ
ปลูกที่
จะว่าติดดินเลยนะไอ้เนาะ
ครับติดเลยเลยนี่ <laughs> ดู
ติดดินเลย
ยันดินเลยครับ
ครับ เอา พี่เสมครับ
ครับ
หลายๆคนเพิ่นปลูกบักพร้าวนี่มันติดลูกยากมันดูแลยากมันอ้ายมีเคล็ดลับจังไดมันคือ3 ปีคือเป็นหน่วยแล้วครับ
คือตอนแรกเรา เตรียมหลุมให้ดีก่อนครับ
ครับ
คือต้องขุดหลุมอย่างน้อยก็กว้าง50 เซนลึก50 เซนแล้วก็ผสมแกลบดำเปลือกมันกับปุ๋ยคอกครับ ผสมหมักไว้ก่อนประมาณ20 วันแล้วค่อยเอามาลงปลูก
โอ้จากอดีตตอนเขาขุดที่แรกปุ๊บนี่สภาพดินนี่เป็นดินแนวไหนครับ
เป็นดินทรายครับ
เป็นดินทราย
ครับแถวนี้ดินทราย
โอ้พอมีไอเดียว่าสิมาปลูกบักพร้าวปุ๊บเขาก็ต้องเตรียมหลุมก่อน
เตรียมหลุมครับ
โดยการใส่กากมัน
ครับผสมแกลบดำ
ครับผม
ครับ
กับปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกครับถ้าจะให้ดีหน่อยก็ขี้ไก่แกลบขี้ไก่อ่ะก็ดีครับ
ครับ ทิ้งไว้ประมาณ
20 วัน
20 วันได้เนาะ จังเอาต้นมะพร้าวมาลงปลูก
ครับ ใช่ครับเหมือนกับว่าหมักไว้ก่อนเนาะ
เตรียมอาหารไว้ให้เพิ่นเลย
ใช่ครับ
<laughs> โอ้ผมแล้วอันซ่อนนะครับ
ครับ
เขาเป็นหน่วยมาจักปีแล้วครับไอ้นี่
อันนี้เพิ่งจะติดครับนี่
โอ้เพิ่งจะติด
ครับ
เอ้ยต้นนี้บ่แม่นสิเป็นรอยอยู่บ่ครับ
ครับ
ได้เนาะ
ครับเยอะอยู่ครับทลายหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า20ลูกนั่นนี่
ครับ ครับบานตานี่เพิ่นติดเพิ่นอ้อมต้นเลยเด้อครับพี่น้องบ่แม่นว่าจะติดแค่ฝั่งเดียว
ครับ
นะครับเอาเพิ่นบ่ได้มีปัญหาว่าเป็นกาบใบแห้งหรือว่าแมลงเจาะนั่นโน่นนี่บ่ครับอ้าย
ก็มีปัญหาบ้างครับ มีบางต้นต้นที่สมบูรณ์ก็ไม่มีถ้าต้นที่ไม่สมบูรณ์นั่นแหละคือโรคเขาจะเป็นโรคหรือมันแมลงเขาก็ชอบแบบว่า ถ้าต้นที่เป็นโรคที่อ่อนแอเหมือนมันมีหลั่งสารอะไรสักอย่างให้ดึงดูดแมลงให้ มาเจาะมากินเนี่ย
ครับ
ครับ
โอ้ถ้าต้นแข็งแรงเพิ่นก็บ่มารบกวนเลย
ใช่ครับเหมือนคนเหมือนกันถ้าอ่อนแอปุ๊บโรคหลายอย่างเข้ามาเลย <laughs> คือหนึ่งคืออาหารเสริมตั้งแต่แรกเลยถ้าภูมิต้านทานดี โรคก็ไม่ค่อยมีครับ น้ำหอมกับน้ำหวานไม่เหมือนกันนะ
ครับ เอ้าไม่เหมือนยังไงพี่
ไม่เหมือนคือเขาลูกจะเล็กกลม
น้ำหอมกับน้ำหวาน
ๆครับ
ต้นนี้เป็นอีหยังครับ
น้ำหวานครับ
น้ำหวาน
ครับลูกเขาจะเล็กกว่าน้ำหอมแล้วก็ ลูกจะกลม ไม่เหมือนกัน
โอ
ครับไม่เหมือนก้นจีบ
้ ครับรสชาติจะคือกันบ่ครับ
รสชาติก็ น้ำตัวนี้จะหวานแต่ไม่หอมหวานเฉยๆ ครับ
ครับ แต่อีกตัวหนึ่งนี่ทั้งหอมทั้งหวาน
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าสีแสบทั้งสองสายพันธุ์นี่ดอกน่ายเนาะ
ครับครับแต่ว่าลูกนี้มันจะเล็ก ไม่ใหญ่เหมือน
ครับ
น้ำหอมก้นจีบ
อันนี้มันติดจนมันทะลักออกมาเลยนะพี่นี่
มันติดดูไอ้ทางมันติดกันเนาะมันก็ติดตามทุกนี่เลยเนาะ
ครับ
เนี่ยรอบต้นเลยอ่ะ
เหมือนไงไอ้ถ้าเป็นไอ้นี่มันก็เหมือนมันติดทุกข้อเลยเนาะพี่เนาะ
ติดทุกข้อจนมันเบียดกันดูอ่ะ
โอ้
ไม่มีช่องเลยอ่ะ
โคตรแห้งเลยครับพี่น้องเนี่ย เอาพี่เสมครับ ไอ้พวกปุ๋ยเคมีอย่างสิได้ครับเขาได้ใส่บ่
ก็มีเสริมบ้างครับ
ครับ
ปุ๋ยสูตรเสมอสูตร15 15หรือ16 16ก็ได้
ครับ
ครับ
เฮาใส่จังไดครับจักเดือนจักมื้อใส่เทื่อนึง
ปกติผมก็ไม่ได้กำหนดคือ ฝนตก ช่วงไหนก็ใส่ช่วงนั้นอาจจะเป็น2 เดือนครั้งหรือเดือนครั้งหนึ่งก็ได้
ครับ
ครับ
สูตรเสมอวานนี่เพิ่นเลย
ครับ
ต้นนึงนี่เฮาใส่หลายปานใดครับ
ก็ประมาณ 3-4 ขีด
อ๋อเอาต่อรอบต่อรอบนี่300ต้นนี่อ้ายใส่หมดจักสอบ
ถ้า 2-3 สอบเองใส่
โอ้ ครับ
<laughs> นิดๆก็หวาน
หวานไปเลย โอ้ติดดีทุกต้นอีหลีนะครับพี่น้องนี่ครับ
ครับ
เอาไอ้ครับพ่อมีไอเดียว่าสิเปลี่ยนจากทงหน้าธรรมดามาขุดเป็นโคกหนองนาไอ้มีแนวความคิดอย่างไรคือเห็นผมคือเห็นเน้นบักพร้าวหลายแท้
เป็นความชอบครับ มะพร้าวนี่คือมันทนน้ำทนฝนทนแดดอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
ครับ เฮามากินน้ำ
ครับใช่
<laughs> พุ่นฟังนั่นก็เต็มเลยนะครับพี่น้องพุ่นนะ
ครับ
ดกแห้ง นะครับแต่ว่าอ้ายเพิ่นออกแบบเหมือนเขาปลูกอยู่ริมคลองสิได้เนาะ
ครับปลูกริมคลองปลูกเหมือนชายหาด
ครับ ปลูกอยู่ริมคลองให้เขาได้ใกล้ๆกับน้ำ
ใช่ครับ
พอขุดแล้วนี่อ้ายเริ่มปลูกหยังก่อนครับ
ปลูกกล้วยครับ
ปลูกกล้วยก่อน
ปลูกกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงแบบนี้เลยครับ
ครับกล้วยนี่ก็ปลูกเต็มสวนเลยนะครับเนาะ
ใช่ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าป่ะครับไอ้
กล้วยน้ำว้าครับ ปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยงแล้วก็ค่อยตัดทำปุ๋ยทำ
ครับหน่วยเพิ่นก็ได้ขายอยู่ป่ะครับ
ขายครับ
แต่ว่ากล้วยนี่สิเหมือนว่าสิให้เงินเร็วนะเนาะ
ครับ
ให้ผลผลิตเร็วแห้ง พื้นที่6 ไร่ ผลไม้ผลหมากรากไม้มีเหมือนเลยพุ่นนะครับ
นี่
ลิ้นจี
สร้างประโยชน์ให้มากสูงสุดนะครับพี่
ครับ โอ้
ไอ้ละมุดนี่ เป็น น่าปลูกมากเลยครับเพราะว่าเขาให้ผลผลิตตลอดทั้งปีเลย
ครับ ได้กินอยู่เมื่อปี
ครับ ก็กินสับเปลี่ยนกันไปเหมือนแก้วมังกรเหมือน
<laughs>
ละมุดมะพร้าวกล้วยอะไรอย่างนี้ขนุนนะครับ คือผสมผสานกันไป
ข้างบนเป็นกล้วย
ครับ ผลไม้ก็ได้กินตลอดทั้งปีเปลี่ยนจาก นั่นเป็นนู่นเป็นนี่ไปเรื่อยๆหมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันไปครับ
ครับ โอ้
ในฝั่งนี้น่าจะเป็นกลายพันธุ์นะครับ ไม่
ครับเขาสังเกตยังไงคือหัวคนกลายพันธุ์ครับ
ลูกไม่ใหญ่แต่ก็
อ๋อลูกจะเล็กกว่า
ครับลูกเขาจะ ก้นไม่จีบ
ครับ
นี่เหมือน ลูกนี้ กลายพันธุ์
เวลามาชิมกับรสชาติก็จะบ่คือกันสิบ่ครับ
กันเลยครับต่างกันเลยอันนี้ดูเหมือนมะพร้าวแกงเลย
ครับ
ครับอันนี้จะไว้ทำ ไว้แกง ไว้ให้
อันนี้เป็นน้ำหอมไหมพี่หรือมะพร้าวแกง
ไม่แน่ใจครับตอนที่ว่าซื้อมาก็ว่าซื้อมะพร้าวน้ำหอมพอมาปลูกก็เป็นแบบนี้
ครับ เอาไอ้ลองซิมหรือเปล่าต้นนี้
น้ำไม่ค่อยหวานครับเนื้ออาจจะแข็งแข็งหน่อย
โอ้ แสดงว่าอาจจะเป็นมะพร้าวแกง เนาะพี่เนาะ
<laughs> ไม่ใช่มะพร้าวแกงคือเขาเรียกว่ากลายพันธุ์ มันไม่ได้พันธุ์ต้นฉบับมันนะ
ครับ
ครับ
โอ้เพิ่นกลายพันธุ์เพิ่นกลายอาจสิมีแน่
ครับ
นะครับกลายพันธุ์ โอ้ หันมาทางนี้ก็มีของกินอีกแล้ว
ขนุนพันธุ์แดงสุริยา
ครับ
<laughs>
<laughs> มีเทิงคาเทิงหยัง
ขาเหลืองครับ
ครับ ในน้ำก็มีปลา
ในน้ำมีปลา ในร่องในสวนในสระครับมีปลาทุกร่องสวน
บอกง่ายๆว่าคือเฮ็ดเทื่อเดียวจบเลย
ครับจบ
ได้เนาะ
ครับ
นี่ก็มีดอกอันกระเจียวพร้อมได้นี่ตามร่องนี่
เจียว
ครับ
นี่ก็กลายพันธุ์
พุ่นน่ะ ย่างเข้ามาในสวนนี่บ่ต้องพกน้ำเลย
ไม่ต้องเอาน้ำมากินเลยครับเพราะว่ามีน้ำสำเร็จรูปอยู่นี่แล้ว
<laughs> มีน้ำสะอาดแล้ว
<laughs> น้ำสะอาดบริสุทธิ์
<laughs> ครับพกแต่มีดมาป่ะพี่
ครับพกแต่มีดกับช้อนครับ
พกแต่มีดกับช้อนมา
<laughs>
หิวหม่องไหนก็นั่งต้นนั่นละ
ครับ
<laughs> เฮ้ โอ้เอาบานแต่นี่ผมเห็นเขาเจ้าปลูกมะพร้าวเขาเจ้าใส่เกลือน้ำอ้ายได้ใส่บ่ครับ
ใส่อยู่ครับ
โอ้
คือเกลือเหมือนลักษณะ มีความเค็มแล้วก็ดินร่วน
ครับ
ตามที่ผมสังเกตดูนะ
ปีหนึ่งใส่จักเทื่อครับ
สองรอบแล้วแต่ครับบางปีก็ไม่ได้ใส่
โอ้วิธีการใส่นี่เฮาเฮ็ดจังไดครับ
คือหว่านเลยครับหว่าน
หว่านเลย คือกันกับตอนหว่านปุ๋ยบ่
ตามนี้ ใช่ครับเหมือนกันเลยครับบางทีก็หว่านให้มันเข้าในกาบอีก
โอ้ ครับ
ครับ
ต้นหนึ่งเฮาใส่หลายปานใดครับ
2-3 กรัมครับเพราะว่ามันเม็ดใหญ่เนาะมันก็ไม่ได้เยอะ
ครับ ครับ โอ้
ทางนี้จะรกหน่อยนะเพราะว่าปลูกหญ้าแฝกให้เขายึดรักษาไอ้สภาพดินครับ
ครับ โอ้ต้นนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วพี่น้อง
ครับ
ดกเนี่ย คือ พวงหนึ่งนี่ผมเบิ่งแล้วมันเป็น20เลยนะเนาะ
ถึงครับประมาณ 20ได้
ครับ ดกทุกพวงเลยนะครับ2 ปีนี่เขายังให้ผลผลิตดีอยู่นะครับเนาะ
ครับ
แสดงว่าเกินคุ้มได้เนาะกล้วยนี่มีกล้วยมีไม้ป่า
ครับ ครับผสมผสาน ไม้ป่าจริงผมลงยังไม่เยอะเลย ว่าจะหามาเสริมอีกครับเพราะว่าไม้ป่านี่มันเป็นพืชที่ยั่งยืนมาก
ครับ เอาตอนหลังจากเขาขุดโคกหนองนาแล้วปุ๊บนี่
ขุด
มีวางระบบน้ำไหมพี่
ยังเลยครับปลูกทิ้งขว้างไว้เลยครับคือยังไม่ได้ดูแลเลยช่วง2 ปีแรกผมปลูกไว้ก่อนเนี่ย
ครับ
คือช่วงนั้น ติดทำงานเนาะเราก็ทำงานไปด้วยมีเวลาก็มาปลูกเสริมไปเรื่อยๆครับ
เนี่ยเพิ่นบ่ตายบ่ครับ
มันก็มีตายบ้าง
โอ
เสริมไปเรื่อยๆครับ
้ 2 ปีนี่คือว่าบ่ทันมีระบบน้ำเลย
ไม่มีเลยเพิ่งมาทำช่วงปีที่แล้วเองครับระบบน้ำ
<laughs> โอ้ ปลูกแบบว่าให้หากินเองเลย
ใช่ครับ
ให้เทวดาเลี้ยง
ให้ธรรมชาติเขาดูแลเอง
<laughs> ปีที่3ยังมาวางระบบน้ำให้เพิ่น
ครับ
<laughs> โอ้นี่ส้นไม้ป่านะครับพี่น้อง
สมุนไพรป่า
ส้นไม้ป่ายางนาเพิ่นจักปีครับไอ้อันนี้ก็ 2บ่ครับ
ครับ ต้น ครับประมาณ3 ปีครับอันต้นใหญ่นั้นก็4 ปี
โอ้ออกแบบสวยงามแห้งนะครับเนี่ย
ครับ
มีอันไผ่กิมซุงก็มี
กิมซุ่งได้กินตลอดทั้งปี
ครับ
โซนนี้ก็จะเป็นไม้ผลนิดหน่อย <laughs> อย่างละ2 ต้น3 ต้นปลูก
ไม้ผลรวมเลย
ผสมผสาน รวมเลยครับปลูกแทรกเลย
ครับเทิงลำไยเทิงบักมี่
ครับ ทั้งเนี่ยไอ้
ลิ้นจีชมพู่
เขา
ครับเทิงไม้ป่า <laughs> ครับ แต่ว่าการออกแบบนี่พี่เสมก็ออกแบบเองเลยป่ะครับ
ครับออกแบบเองเลย
ออกแบบเองนะครับ พี่น้องเพราะอ้ายเพิ่นเฮ็ดโคกหนองนาอยู่แล้วนะครับเพิ่นรับขุดได้เนาะ
ครับ <laughs> ครับผม
รับขุดโคกหนองนา พูดง่ายๆก็เอาประสบการณ์ตัวเอง ครับ จากการขุดมาขุดให้เจ้าของ
ใช่ ประสบการณ์จริงครับประสบการณ์ลงมือทำจริง
ครับผม พื้นที่ถ้าเฮาคิดนี่เป็นเปอร์เซ็นต์นี่สิมีน้ำมีโคกจักเปอร์เซ็นต์ครับ
ตรงนี้น้ำประมาณ 30% เลยครับเพราะว่า มันเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเราเลยจำเป็นต้องขุด เอาดินขึ้นมา ให้มีพื้นที่ปลูกเนาะ
เฮาก็เลยเน้นโคก
ใช่
บ่ครับ
ครับ
โอ
ก็เลยน้ำมันก็เลยเยอะปกติก็
้
ถ้าจะให้ดีจริงๆก็อยู่ประมาณนั้นแหละครับประมาณ 30%
ครับ
ครับ
น้ำ30ที่เหลือ 70% อยู่นี่ก็เป็นโคก
ครับ ครับ
พ่อแม่นอ้ายเพิ่นปลูกบักพร้าวได้หลายนะครับ
ครับ
นี่มองนี้เฮากับเหมือนปลูกเป็น เฮ็ดเป็นร่อง
อุ้ม ครับเป็นร่อง
ครับ
ตรงนี้
เอาระยะห่างหลายปานใดครับอ้ายนี่
ระยะห่างอยู่ที่6 เมตรครับ
ปลูก6 เมตร
ครับ
6 คูณ 6
6 คูณ 6
โอ้
ถ้าจะให้ดีจริงๆไม่ต่ำกว่า6 เมตร ตามประสบการณ์ที่ปลูกตรงนี้เนาะผมอยากได้กว้างกว่านี้นะ แต่ว่ามันเอาดินมาไม่ได้
ครับ
ตรงนี้แหละที่ว่าทำนาไม่ได้ครับ
วันนี้บอกครับ
ใช่ครับ
มองนี้ว่าเอาซื้อน้ำท่วมหมดเลย
น้ำท่วม
โอ
<laughs> มันเป็นแปลงแบบคือมันติดห้วยอ่ะปล่อยให้
้
หญ้ามันรกอยู่อย่างนั้นแหละแต่ก่อนเนาะ
โอ้แต่ก่อนมันสิเป็นเหมือน ปลากกปลาหยางสิบ่ครับ
ใช่ครับ
เฮ็ดหยังก็บ่ได้
ก็ ทำได้อยู่แต่ว่ามันไม่ให้ผลผลิตเหมือนนาเนาะบางทีน้ำก็ท่วมอย่างเงี้ยครับ
ครับ เฮ็ดหน้าไว้น้ำกันทาให้น้ำท่วม
ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนเนี่ยทำได้อยู่คือข้าวหนักเนาะไปเกี่ยวช่วงปีใหม่อย่างเงี้ย
ครับ
<laughs> ผม
สรุปอันถ้าผู้ใดสิปลูกบักพร้าวนี่อ้ายเพิ่นอยากให้ปลูกมากกว่า6 เมตร
ใช่ครับ
อาจสิ8 เมตรสิได้เนาะ
ครับ
8 คูณ 8 6นี่พูดถึงยังทีอะไรนี่ใบมันส้นกันเหรอ
เป็ด ใช่ใช่ครับนี่ทีครับทีเลยแหละ
ครับ ใบชนกันแล้ว
อืม
ครับเพราะฉะนั้นผมเคยเห็นหลายๆคนนี่ปลูก 4-5 เมตรนี่โอ้บ่ต้องพูดถึง
ครับ ได้แต่ปริมาณต้นแต่ว่าผลผลิตไม่ได้ครับถ้าปลูกที
<laughs> ครับ
ขนาดนี้ผมว่ายังทีนะ
โอ
ใจผ้มอยากนู่นน่ะ8 เมตรน่ะ
8 เมตรขึ้นไป
ครับ
ได้เนาะ
ระหว่างร่องเนี้ยให้มันได้8 เมตรแล้วก็ระหว่างต้น ให้6 เมตรก็ได้ครับ
โอ
เพราะว่าไม่ให้ใบมันชนกันช่วงนี้
้ ครับ
ให้แสงมันเข้าถึง
พื้นดิน
ครับพื้นดิน
ระหว่างต้น6 เมตรระหว่างแถว8 เมตร6 คูณ 8 หรือว่าถ้าผู้ใดมีทีหลายก็8
ครับ
คูณ 8ได้เนาะ
ครับ ครับ
8 คูณ 8 นี่แห่งสิดี
นี่ดู
นี่ส้นกันแล้วสินะครับ
ครับ
ส้นกันใบมันส้นกันจังสิเฮาคือบ่ตัดออกครับไอ้
ตัดไม่ได้ครับ
ครับ
มันเป็นข้อเสียเลยถ้าตัด
บ่ครับ
ครับใช่
มันจะเป็นยังไงครับ
คือสมมุติว่าเราตัดนี่ทลายนี่ใช่ไหมตัดปุ๊บทลายนี่คือจะหักลงมาเลย
ครับ ครับ
คือทลายไอ้ก้านนี่แหละมันจะ รับน้ำหนักลูกไว้
โอ้เฮาก็เลยตัดบ่ได้
ใช่ครับ ตัดปุ๊บ
นอกจากว่าเฮาสิตัดทลายนี่แล้วตัดได้บ่ครับ
ก็ยังไม่ตัดรอให้มัน
ให้มันแก่
แก่ตายเองเลย
โอ้ให้ใบมันแห้ง
มันร่วงเองเลย
ครับ
ครับ
โอ้
เพราะว่าไอ้สังเคราะห์แสงได้อะ
ครับผม
ถ้ารอให้เขาหลุดเองอย่างนี้นี่ก็ยังไม่หลุดนะ
ครับ
ยังไม่หลุดนี่
เนี่ยเฮาคือบ่ดึงออกให้เพิ่นครับ
นั่นเองเลย
มันดึงบ่ออกบ่
ครับดึงบอก
<laughs> เอาพอผลผลิตออกแล้วอ้ายครับ
ครับ
ได้เอาไปขายบ่บาดเหนียว
ก็ขายอยู่มีคนเขามารับซื้ออยู่
ครับ
ตลอด
บ่ครับ
ครับ
คนมาซื้ออยู่สวนเลย
ครับมาซื้ออยู่สวน
เพิ่นซื้อน้ำพร้าวหน่วยจักบาทครับ
ลูก12 บาทครับ
12 บาท
ครับ
โอ้รอบนึงก็สิได้หลายเติบแล้วครับเนาะ
ครับ
ถ้าไร่นึงนี่หอยถ้า20หน่วยก็ได้240แล้ว
ครับ
โอ้
แค่ นั้นก็พอครับแบบว่าขาย เรื่อยๆครับ
ครับ
ถึงจะไม่ได้เป็นเงินก้อนใหญ่แต่ว่าเราได้อยู่ได้กินได้ใช้ได้พื้นที่ตรงนี้เหมือนกับ เรา ลงทุนตรงนี้คือฝากธนาคารเงินก้อนที่เราลงทุนก็ประโยชน์กับพื้นที่ ส่วนเงินดอกก็เราก็เก็บกินเก็บขายไปเรื่อยๆทุนก็ยังคงที่อยู่เหมือนเดิม
แต่ว่าดอกผลนี่ออกทุกวัน
ออกทุกวัน
โอ้ เขาทายอยู่นะครับเด้อ บ่คือเห็นหน้าได้เนาะ
ครับ
เห็นหน้านี่ก็ต้อง ลงทุนใหม่ทุกปีทุกปี
ใช่ใช่ครับ
ครับเวลาขายก็จักสิคุ้มทุนหรือบ่
ครับ
<laughs> แต่ว่าอันนี้ลงทุนเทื่อเดียว
มะพร้าวคือประโยชน์ของมะพร้าวเราสามารถแปรรูปได้
ครับ
หลายอย่างทำขนมทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำขนมก็ได้ขายเป็นน้ำมะพร้าวสดก็ได้
ใช่ครับ
นะครับ หรือว่าสิไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็ได้
ได้หมดครับ
ได้หมดนะครับ
แปรรูปเป็น นั่นโน่นนี่ได้ครับ
ครับเฮ็ดพุดดิ้งเฮ็ดหยังได้หมดเลยครับ
หรือ ไป แกะไป ถอดเสื้อขายอย่างเงี้ยพี่นิวเคยซื้อมะพร้าวไอ้ที่เขาเป็นแก้วไหมแกะเนื้อใส่ทางน้ำทางเนื้อแก้วไม่ต่ำกว่า30
ครับ ผม
บาทครับ
แม่นครับผมมีซื้อกินประจำครับพี่น้องมักกิน ครับถ้าเป็นบักพร้าวถอดเสื้อ ผมซื้ออยู่สะพานมูลวารีเนี่ยเขาขายลูกละ50 บาท
โอ้
เขาบอกว่ารับมาจากไอ้นี่แหละบ้านแพ้ว
ครับ
ครับ แพงแต่ว่ากินกระแสบของเขาเลยครับ ครับเฉพาะเป็นแก้วย่างเขาใส่ขวดน้อยๆขวดละ25 บาท
โอ้
4 ขวด100ครับ
แต่ไม่ใหญ่เนาะถ้าเป็นแก้วขวดใหญ่ๆก็ ไม่ต่ำไป
แต่ว่านาแรงนี่ขายดีเลยเนาะครับไอ้
ใช่ครับ
น้ำมะพร้าวนี่ขายดีแล้วก็
ขายดี
ขาดตลาดพร้อม
รอดูช่วงประมาณ พฤษภาเมษาครับเพราะว่าชุดนี้หมดเนี่ยจะแพงแล้ว
ครับ ครับ
เริ่มหน้าร้อนคือมะพร้าวมันเริ่มไม่ค่อยติดลูกช่วงหน้าร้อน
หน้าร้อนนี่ว่าไงสิเฮ็ดยาก
ครับ
แต่ว่าขอได้เปรียบคือของเฮานี่มันสิมีน้ำอยู่ตลอดนี่เนาะครับเนาะ
ใช่ครับ
โอ้เพราะฉะนั้นเพิ่นก็สิติดลูกอยู่หมดปีบ่ครับ
ก็อยู่ที่การให้น้ำเพราะว่ามะพร้าวนี่รู้สึกว่าเขา ต้องการน้ำมากเลย
ครับ บ้านนาแล้งยังสิน้ำเพิ่นลดบ่ครับเฮาต้องเติมบ่
ลดครับ
อ๋อลดอยู่
ใช่
เฮาก็อ้ายเอาน้ำใส่มาเติม
น้ำจากคลองสาธารณะครับ
โอ้ครับสูบเข้ามา
ครับนู่นท่อตรงที่ยางนาตรงนั้นน่ะคือผมวางท่อเข้ามาในนี้แล้วก็
ครับ
สูบขึ้น
ครับเปิด
สูบขึ้นบ่อใหญ่แล้วก็เนี่ย แผงโซลาร์เซลล์
โอ
ไอ้นี่เลย
้
แต่หน้าฝนไม่ต้อง
ครับ จากที่โลกล่างว่างเปล่าแต่ก่อนนี่ก็สิมีปลาหยางสิน้อยเนาะ
ครับนี่ แบบนี้เลยครับแบบนี้เลย
โอ้เฮ็ดหยังก็บ่ได้
ครับ
เฮ็ดหน้าก็บ่ได้เข้า
ครับ
ครับ ว่าง่ายๆก็คือคนลงมาบ่ได้เลย มันมีแต่หญ้า
ครับ
ครับ
ปล่อยทิ้งให้ไป อะไรนะผักบุ้งผักหญ้าอะไรเต็มเขียวไปหมดทั้งพื้นตรงนี้ ประมาณ2 ไร่กว่า
จากพื้นที่ที่ไม่มีประโยชน์นะครับนี่มาสร้างประโยชน์แบบโอ้
ครับ
มันก็เป็นการลงทุนเทื่อเดียวคืออ้ายแล้วว่านำ
ครับ
อ้ายเนาะ
ครับ
ครับ เงินนี่บ่เสียไปไสดอกอยู่นี่ละ
อยู่นี่แหละ อยู่กับพื้นที่ของเรานั่นแหละ
ครับ
ถ้าฝากธนาคาร ถ้าฝากนานๆเนี่ยแทนที่เราจะได้ดอกเราไม่ได้เลย
ครับ
ต้องเสีย อะไรนะ
แม่นครับต้องเสียไปอีกนะครับพี่น้องดอกก็75 สตางค์25 สตางค์แล้วแต่ได้เนาะ
ครับ
ครับมันได้กำไรหน่อยครับถ้าเงินเฮาบ่หลายอีหลีมันบ่พอได้แล้วครับฝากธนาคารก็ได้เฮามาเฮ็ดแนวนี้ดีกว่านะครับ
ครับ
แนวนี้ว่าเฮาก็เก็บกินเก็บขายไปเรื่อยๆเนาะอ้ายเนาะ
ครับครับ
ว่าง่ายจนพุ่นละชั่วลูกชั่วหลานพุ่นละเนาะพี่เสียมเนาะ
ประมาณนั้นแหละ คิดว่ายั่งยืนที่สุดแล้วครับมีแหล่งอาหารเป็นของตัวเองสร้างคลังอาหาร
ครับ
แล้วก็พื้นที่ของเราก็มีประโยชน์สูงสุด
สมัยก่อนสมัยเป็นป่าโคกนี่ บ่ค่อยได้เข้ามาเลยแม่นบ่ครับนี่
ครับ
ปีหนึ่งมาจักเทื่อ
โอ้ไม่ค่อยได้นั่นเลย
ไม่หัวซาเลย
ครับแต่ก่อนมัน
<laughs>
เป็นป่าเลยนะตรงนี้น่ะ
ครับ นี่มันสิมีผักตบมีหญ้าหกสิบ่ครับ
เป็น ครับ
โอ้ ไผสิมาเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
มันเป็นตาย่านงูเป็นตาย่านแบบ แต่บ้านนี้สู้ทุกมื้อนี่มาดูเลยบ่ครับ
มาทุกวันเลยครับ
มาทุกวันเลย <laughs> เวลามานี่มันก็มีของให้เฮากินนิดหน่อยเนาะ
ครับมันได้ความสุขครับได้อากาศบรรยากาศที่ดีอะครับ
เอ้ยกล้วยบุ้ย กล้วย คาเวนดิชบาย
คาเวนดิชกล้วยหอมคาเวนดิชครับ
ครับ
นี่แหละเอาพันธุ์จากเบานิ้วแหละ
เอ้ยบักใหญ่เลยนะครับพี่น้องนี่คุณนะครับ
<laughs> สุดยอดมากเลยน่าปลูกมากพันธุ์นี้
10มีอยู่หอยบ่แม่น10กว่าหวี
11หวีครับ
ครับพี่แบกคนเดียวได้ไหมเนี่ย
โอ้หนักเอาเรื่องอยู่เด้อนี่ <laughs> ต้องตัดสองท่อนเลย
บ่ได้แล้วนะเนาะ
<laughs> ครับ
ว่าแบกคนเดียว
ประมาณ 30-40 โลเลยนี่
ครับแบกคนเดียวบ่ไปดอกก็บ่ไหวดอกครับนี่แอลฮักพอดี
ครับ
เอาพี่เสมครับเอาอยากให้ฝากพี่น้องหน่อยเอา ประโยชน์ของการทำแบบนี้เนี่ยเอาของการขุดโคกหนองนาจากที่ดินรกร้างว่างเปล่าเนี่ยพี่ทำแบบนี้แล้วพี่ได้อะไรบ้างครับ
ก็ฝาก ใครที่มีที่ดินทิ้งไว้เนาะไม่เกิดประโยชน์ก็ลองมาสร้างประโยชน์ให้กับพื้นที่ดูไม่ต้องถึงขนาดแบบว่าทำขนาดนี้ก็ได้ทำแค่แบบขุดสระเล็กๆหรืออะไรปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกมะพร้าวปลูกมะม่วงปลูกกล้วยปลูกอะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบเราเริ่มต้นจากเล็กๆแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปถ้าเห็นว่ามันดีก็ค่อยขยับขยายไปเรื่อยๆครับไม่ต้องว่าคิดว่าตัวเอง ทำไม่ได้หรือว่ามองคนอื่นตอนที่เขาสำเร็จว่าเขาทำได้เลยเขามีเงินในเมื่อเรายังไม่ลงมือทำเนาะไม่รู้ก็ลองลงมือทำดูครับจากเล็กๆขยับขยายไปเรื่อยๆครับ
ครับปลูกเพื่ออยู่เพื่อกินก่อนได้เนาะ
ใช่ครับ
ปลูกผักปลูกหยังเพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือนก่อนว่าซั่นเถาะ
ครับครับ
บักพริกบักพายบักเขือบักแข้งบักอีหยังที่เฮากินนี่ล่ะ
ก็ครับ ก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรควบคู่กันไปครับหลายๆอย่างแบบผสมผสานเนาะมันก็ลด
ครับ
ต้นทุนค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ครับ
สุดยอดนะครับเดี๋ยวขออ่านช่องทางการติดต่อนะครับไอ้
ช่องทางก็โทรครับ 0932545997 หรือติดตามทางเพจ Facebook นะครับชื่อเสี่ยเษมรถขุด
ครับ
ก็อีกชื่อหนึ่ง Facebook ก็ขวัญใจโคกหนองนายุคใหม่ครับ
เพื่อผู้ใดอยากขุดโคกหนองนาปรึกษาได้หน่อยเนาะ
<laughs> ได้ครับได้
ครับผมครับผมโอเค
เพราะว่าครับ
ครับขอบคุณครับพี่เสมครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมขอบคุณพี่เสมที่ให้เยี่ยมชมแปลงขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมรายการฝนตกเหรอครับเนี่ย
โอ้ดีมากเลย
<laughs> สุรินทร์ฝนดีแท้เอาคลิปหน้าพอกันไหมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ